ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ ดิฉันก็พูดไปอย่างนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำที่คาดผมแฟชั่นแบบเก๋ๆกันนะคะ เดี๋ยวลองดูอุปกรณ์ข้างล่างนะคะ ซูมมาเลยค่ะ แพนมาเลยค่ะ ก็จะมีนะคะอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ก็จะมีใบไม้ ดอกไม้ อีต่างๆนะคะ ดอกไม้ก็จะมีตุ๊กตาเล็กๆนะคะ เราไม่เยอะนะคะ ก็จะมีกาวร้อนค่ะ เดี๋ยวปืนกาวเราเสียบไว้อยู่นะคะ สำหรับที่ขาดไม่ได้นะคะนางเอกพระเอกของเราคือที่คาดผมนะคะ อาจจะเน้นแบบขนาดนะคะ ให้ตรงนี้มันมีช่วงแบบประมาณสักนิ้ว2นิ้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยนะคะรปภ.คะ ฮัลโหล ค่ะ สำหรับนี้ก็คือปืนกาวที่เราเพิ่งเสียบเมื่อกี้นะคะ จากที่คาดผมมาค่ะ อีนี่นะคะ ประกอบกันค่ะ ไม่เห็นหน้า ค่ะงั้นสำหรับวันนี้เราก็ลาไปด้วยที่คาดผมเก๋ๆ ของดิฉันกันนะคะ สวัสดีค่ะ